ช่วงของการสอบบาลีสนามหลวงนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการสอบนะคะซึ่งมีขึ้นในทุกปีเลยนะคะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงณวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ที่พระอุโบสถวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังปีพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์โดยมีส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมพิธีและมีพระราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบและพระภิกษุกรรมการคุมสอบเข้ารับถวายภัตตาหารเพลซึ่งจังหวัดสงขลากำหนดสนามสอบสำหรับวัดความรู้ประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงมีพระภิกษุสามเณรเข้าร่วมสอบทั้งสิ้น 207 รูป